สวัสดีครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ ไม่ได้ อัพคลิปลง วันนี้มาไกลครับ มาตามหาน้องใหม่ของหนองคายดินด่วน นี่ครับ พาชมสภาพคร่าวๆ เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดู ให้ดูคร่าวๆก่อน เปลี่ยนธุรกิจครับ พอดี ล้มเลิกโปรเจกต์ ให้ดูสภาพก่อนครับนี่ สภาพโดยรวม ยางก็คงได้เปลี่ยนสองเส้น เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดูครับว่า เป็นมายังไงไปยังไง ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อน สภาพยาง นี่อยู่กับ บ้านพ่อกำนัน กำนันตำบล ท่านางงาม ฝากติดตามครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู